นี่
โอ้ย
น้องหญิงเข้าไปเจรจาทัพเลยเป็นหน้าที่ของเจ้า
เพคะ หม่อมใช่เหรอเพคะ
ไป
โอ้ นี่แหละชุดใหม่พร้อมแชะ โอ้ ท่านนะยังไรชื่อ
เรากับแหลม
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
เราเอง มีชื่อว่าเมยจามารี เป็นแม่ทัพ มาจากกรุงฮงสวัสดี
แม่เมยแม่เมย
ว่ายังไง
ฉันแนะนำตัวเสร็จเมื่อไรนี่ปลุกฉันด้วยนะ
เห็นไหมกูบอกแล้วพูดเร็วๆมันกูน่ะดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีทั้งสองอย่างค่ะเอาพอดีพอดีมัชฌิมาปานกลาง
แล้วใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา มาหรือยังแม่ทัพมึงน่ะ
สงสัยจะกินน้ำเห็นอยู่
เฮ้ย แล้วนี่ให้กูตื่นตอนไหน
ฮะ ตื่นเลย
ตื่นเลยนะ
ใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
โอ้
ไม่ต้อง ถึงว่ามัวโยกอยู่สิท่า
เราเอง ให้นามว่านพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา
นี่เหรอแม่ทัพนพดล
อ่า
เป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
นี่ เจอแม่ทัพเราตัดชุดไปไง ลายเหมือนโซลาร์เซลล์ไหม
เรานี้ของแท้ แม่ทัพ วันนี้จะมาดัก คนไทยอยากอยากรู้ จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวจะ ลี้ภัยไม่พ้น ถอยทัพกลับไปจะดีกว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัว
บอกลาลูกลาผัวหรือยังจ๊ะ
โอ
ท่าน้แม่ทัพ
ย
ปากดีลูกผัวยังไม่ตกถึงท้องอยาก
วายคนอะไรกินลูกกินผัว
เขาเปรียบเปรยเอา
เราขอเชิญแม่ทัพนา มาเจรจา
ตายแล้วตายแล้ว
กันหน่อย
เฮ้ยจะมา
นพดล
ทำอะไรเนี่ย
มาจะแท้
มันเป็นศัตรูเรา
เอาออกเนี่ยจะ
เวลามันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาใกล้ได้เข้าใจไหม เวลามันเข้ามาเนี่ยต้องปัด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 มันออกไปเข้าใจไหม
เป็นไงล่ะเขาปัดเก่งไหม
ปัดเก่ง
ปัด
ปัดขนาดนี้ลูกสองแล้วเนี่ย
อันนั้นปัดเข้า
ปากดี
จะตัดหัว ให้คอหอย แล้วสับสักร้อยพันหน วันนี้ตั้งใจ จะมารบ กับคนชื่อนพดล
เฮ้ยอย่าพาเก่ง